กระถางย่อยสลายได้ทำง่ายง่ายจากวัสดุเหลือใช้ กระแสรักโลกนะคะกำลังมาแรงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมานำเสนอนี่เลย ทะดา กระถางย่อยสลายได้ค่ะ ซึ่งตอบโจทย์กับการรักโลก อีกทั้งยังช่วยลดโลกร้อนได้อีกนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำกระถางย่อยสลายในวันนี้ค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ถ้วยตวงค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ น้ำมันพืชค่ะ หม้อนะจ๊ะ ขุยมะพร้าวค่ะ ไม้พายค่ะ แม่พิมพ์นะคะ และที่สำคัญ เตาแก๊สค่ะ ขั้นตอนที่ 1นำแป้งข้าวเจ้าผสมกับน้ำสะอาดแล้วคนให้เข้ากัน ขั้นตอนที่ 2นำแป้งที่ละลายแล้วไปตั้งไฟอ่อนๆ คนไปเรื่อยๆประมาณ 5 นาที ขั้นตอนที่ 3 เติมน้ำมันพืชลงไป 6 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน แป้งจะค่อยๆเหนียวกลายเป็นกาว ขั้นตอนที่ 4 นำขุยมะพร้าวหรือแกลบดิบใส่ภาชนะ แล้วผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนที่ 5 นำกาวที่ได้มาผสมกับขุยมะพร้าวหรือแกลบดิบที่เตรียมไว้แล้ว หลังจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันอีกครั้ง ขั้นตอนที่ 6 หลังจากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดที่ได้มากดลงในแม่พิมพ์ ให้มีความหนาเสมอกันประมาณ1 เซนติเมตร ขั้นตอนสุดท้ายนำไปตากแดดให้แห้งสนิท จากนั้นสามารถนำไปปลูกต้นไม้ได้เลยค่ะ โดยคุณสมบัติของกระถางนั้นสามารถเพาะกล้าได้เป็นเวลา 8 เดือน และยังสามารถปลูกได้โดยไม่ต้องนำกระถางออกอีกด้วย โดยกระถางจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยในเวลา 6 เดือนถึง 1 ปี เสร็จแล้วนะคะทุกคนเพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้กระถางย่อยสลายได้นะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ขั้นตอนการทำก็ง่ายค่ะ อย่าลืมมาลองทำกันเยอะๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย